จะเอารถบ้านออกอีกแล้วอาทิตย์หน้า วันเสาร์อาทิตย์นี้ฝนมันตกหนักเลยไม่ไปกันเนี่ย โอ้ไม่ไหวถ้าฝนตกหนักนี่น่ากลัว แต่ถ้าอยู่ที่แคมป์ก็สบายมันไม่ได้มีอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเรากำลังขับรถเดินทางเนี่ย มันจะกลัวทอร์เนโด ที่นี่ทอร์เนโดแรงมากโห บอกให้เลยเวลานั่งติดอยู่ในทอร์เนโดเนี่ยนะมันทรมาน ตอนวันนั้นอะไปติดทอร์เนโดเนาะ มันน่ากลัวติดอยู่ในทอร์เนโดเนี่ยแล้วระหว่างที่มันกำลังจะวิ่ง เราจะต้องตั้งหลักไงว่ามันจะไปทางนี้ หรือมันจะไปทางนี้เนาะวันนั้นก็เห็นแล้วล่ะ มันจะต้องขึ้นเหนือไปทางที่เราจะต้องเดินทางกลับบ้าน เออ เราก็เลยออกหลบมาทางใต้นิดนึงหลบมาทางใต้นิดจอดรอกันเห็นละ มันกำลังก่อละมันกำลังก่อแบบเริ่มก่อเริ่มก่อเราก็เห็นละอุ้ยตายละ มันไปทางนู้นเออให้มันไปก่อนเนาะเราก็จอดรอกัน5 นาที อุ้ยไม่แล้ว มันมีสัญญาณส่งมาในมือถือว่า มันกำลังจะมาทางเรา โอ้โหนั่นแหละ ขนหัวนี่ลุกแบบทำไงดีที่รักที่รักเราทำไงดีทำไงดีแกก็บอกเอางี้เลยเราต้องวิ่งขึ้นบ้านแล้วล่ะ เราต้องวิ่งไปทางเหนือแล้วล่ะ เพราะมันจะวิ่งมาทางเรา ตอนแรกจะไม่ไปทางเหนือ ก็ตัดสินใจกลับขึ้นทางบ้านเรา ออกปุ๊บ พอออกปุ๊บมันก็เริ่มเปลี่ยนสีทันทีเลย สี อันนั้นแค่ระยะไกลมากเลยนะ ไอ้สีที่ ฝนน่ะ ฝนน่ะแล้วก็สีท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยน ไกลไกลจากที่เราจอดรถมากๆ ไกลไกลไกลแบบหลายร้อยกิโลเลย มันยังสามารถมาให้สีมันเปลี่ยนอะสีฝนมันเปลี่ยนอะเพราะหางมันไง ช่วงหางมันจะตีไกลมากไง เราแค่โดนปลายปลายฝนไงโหเปลี่ยนปุ๊บเราก็รีบรีบตีออกตีออกแล้วก็ขึ้นเหนือกันพอขึ้นเหนือปุ๊บโอ้ยนั่นแหละ มันก็เริ่มมาสาดมาสาดมาสาดมาทางเรา เราก็นั่ง หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อวัดนู้นวัดนี้วัดนั้นเราก็ดึงดึงดึงหลวงพ่อหลวงพ่อพ่อช่วยลูกด้วยขอให้ลูกผ่านพวกเราขอให้ลูกเราผ่านไอ้คนที่นั่งข้างหลังเนาะเพื่อนมีเพื่อนไปด้วยคนเนาะเขาก็นั่งเงียบกิ๊บเลยเนาะเขานั่งเงียบมากไงในรถเนี่ยคือคนจะเงียบกิ๊บมีแต่เสียงเราหลวงพ่อหลวงพ่อนั่นหลวงพ่อนี่หลวงพ่อนู่นเราก็เรียกแม่แม่แม่จ๋าถ้าหนูไม่รอดวันนี้แม่หนูก็หนูรักแม่นะเราก็พูดของเราไปเรื่อยเลยเนาะเราตอนนั้นที่เราทุกครั้งที่เราต้องผ่านทอร์เนโดหรือว่าผ่านพายุเนี่ยเราจะเรียกพ่อเรียกแม่เรียกพี่เรียกน้องบอกถ้าวันนี้หนูทำอะไรผิดพลาดหนูแม่ให้หนูอภัยเนอะเราก็เรียกอย่างเดียวแล้วมันกลัวมากอ่ะมันกลัวจนแบบเราไม่สามารถจะเรียกอันอื่นได้อ่ะเรียกพระปลุกพระทั้งพระวัดไหนวัดไหนเราปลุกมาหมดอ่ะตอนที่อยู่ในช่วง มันจะมีเป็นบางครั้งนะจะเจอก้อนลูกเห็บอ่ะ ลูกเห็บอ่ะ ลูกใหญ่มากอ่ะตีมาที่รถตึกตักตึกตักตึกตักตลอดเส้นทางอ่ะ โคตรลุ้นเลยอ่ะลุ้นมากๆจนแบบว่าเฮ้ยมันหยุดแล้วมันหยุดแล้วอันนี้มันผ่านจุดมาได้จุดหนึ่งแล้วมันก่ออีกลูกอ่ะ ค่อยๆกันแบบเจอกันนะโหแบบขนหัวลุกอะแบบ นั่งกัน คุณชายก็แต่ขับรถไม่ได้เยอะนะขับได้ที่ไม่ได้ไวอะเพราะว่าลมมันแรงมากมันสามารถหอบรถทั้งคันเนี่ยขึ้นฟ้าได้เลยอะ รถเราขนาดใหญ่แค่นั้นนะใหญ่นะมันก็หอบได้สบายต่อให้เป็นเทรลเลอร์มันก็หอบหมดอ่ะมันหอบหมดเลยนะถ้ามันหอบอ่ะ เราก็ค่อยๆไปกันบอกเออคุณชายก็บอกไม่เป็นไรที่รักอยู่ใจเย็นๆนะเราจะค่อยๆไปกันเราจะค่อยๆไป เราก็บอกจอดได้ไหมจอดได้ไหมจอดมันอยู่มันมีที่จอดไหมจะมีเราก็จะพูดแบบลิ้นอย่างเงี้ยเลยนะอยู่มันมีที่จอดไหมที่จอดที่จอดนั่นไงอยู่จอดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องไปเราต้องไปมันเต็มมันเต็มมันเต็มคือจะเป็นอย่างเงี้ยกันนะอยู่ในรถอะระหว่างรถเราก็เสียงอยู่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น คือผ่านบ้านใครแล้วก็ you จอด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 แกบอกไม่ได้ไม่ได้นะมันบ้านเขาเออแบบเนี้ยตลอดอะโอ้โหแบบ <laughs> ขนหัวลุก30 นาทีในนั้นมันเหมือน30 ปีของการรอคอยเลยแบบเดินทางไกลมากกับทอร์เนโดหนึ่งชุดเนี่ยถ้ามันมาหนึ่งชุดเนี่ย โอ้โหมันไกลมากอะแล้ว แต่ครั้งแรกในชีวิตที่มาเหยียบเมื่อ11 ปีที่แล้ววันที่เหยียบครั้งแรกเดินทางทัวร์อเมริกาตอนนั้นใช้มัสแตงคันเล็กๆเองมัสแตงเนาะรถเก๋งมัสแตงอะ โหลดติดพื้นแล้วเราก็ติดอยู่ในงวงมันเลยอะเดินทางตอนประมาณ ตี 4ออกจากที่พักกันอะตอนนั้นอะแล้วสัญญาณก็ดังลั่นเลย สัญญาณเตือนทอร์เนโดดังลั่นเลยเนาะเราเข้าโรงแรมไม่ได้แล้วไงออกมาแล้วด้วยไงออกมาได้สักพักสัก15 นาทีเราออกมาได้แล้วสัญญาณทอร์เนโดดังลั่นเลยโอ้โหระหว่างเดินทาง บอกทำยังไงเนี่ยแบบน้ำตาไหลเลยเนาะครั้งแรกนั้นประสบการณ์ครั้งแรกเราไม่รู้เลยนะว่าทอร์เนโดคืออะไรอะไรเป็นยังไงเราจะต้องทำตัวยังไง ในรถมันจะเงียบมากแล้วสัญญาณข้างนอกก็ตุ้งตั้ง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 ตลอดเลยเสียงฝนเสียงอะไรชนรถเราอะตลอดอะ นั่นอะขนเราหัวเราอะแบบไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวเลยแบบขนหัวลุกมาก กลัวกลัวสุดๆเลยปีแรกที่มาอยู่ที่เนี่ยเจอวันแรกที่เจอก็คือพายุหิมะ พายุหิมะ no ทอร์เนโด เดี๋ยวก่อนตอนนั้น เจอทอร์เนโดอ๋อเจอพายุหิมะก่อนเจอพายุหิมะในรอบ20 ปีของเวอร์จิเนียเนาะ เจอพายุหิมะในรอบ 20 ปีของเวอร์จิเนียแล้วก็พอพายุหิมะผ่านไปเราก็ต้องเดินทางเราก็เจอทอร์เนโดพอเจอทอร์เนโดปุ๊บโอ้ยแบบ เราเจอแล้วก็แล้วที่สำคัญอีกลูกหนึ่งที่เรากลับมาถึงบ้านแล้วเรามาถึงบ้านแล้วเราก็นอนเล่นอยู่กับแมวสองแมวเนาะเราก็นอนที่โซฟากันไอ้แมวก็อยู่ข้างบนของโซฟาเนาะ เราก็นอนอยู่ข้างตัวที่โซฟาไอ้แมวก็อยู่ข้างบน earthquake อะไอ้นั่นอะอะไรวะ ภาษาไทยอะไรนะ earthquake แผ่นดินไหว แผ่นดินไหวอะมันเหมือนปลาวาฬอะนอนพลิกใต้บ้านเราอย่างเงี้ย โหขนลุก <laughs> แผ่นดินไหวอะมันเหมือนปลาวาฬมันนอนอยู่ใต้บ้านนะคะ มันวูบวูบแล้วก็บ้านเราก็ดังโค้งเคงโค้งเคงโค้งเคงดังลั่นเลยอะแล้วก็ไอ้แมวแมวแมวกับเราก็โดดพร้อมกันอะโดดขึ้นพร้อมกันอย่างเงี้ย คือระหว่างที่มัน move อะเนาะ แมวกับเราก็โดดฟุบพร้อมกัน โอ้โห โหบอกว่า นี่คือเจอแผ่นดินไหวครั้งแรกในชีวิตอ่ะมันอยู่ใกล้บ้านมากอ่ะ ห่างจากบ้านแค่3 ชั่วโมงอ่ะ ไอจุดแผ่นดินไหวจุดเขาเรียกอะไรนะ จุดพีคอ่ะมันอยู่ห่างบ้านเราแค่3 ชั่วโมงไง3 ชั่วโมงขับรถนะที่พูดนะฟังไปลุ้นไปเคยดูแต่ใช่ค่ะ จริงๆต่อเจอมาเนี่ยไอ้แผ่นดินไหวเนี่ย แผ่นดินไหวห่างจากบ้านเรา3 ชั่วโมงเนี่ย บ้านแต่ว่าเป็นแบบเนี้ยเหมือนมีปลาเหมือนมีปลาตัวใหญ่ๆนอนใต้บ้านแล้วก็พลิกแล้วเสียงหลังคาบ้านกุ้งแก้งกุ้งแก้งแบบเสียงแก้วอะค่ะดังลั่นเลยอะโหแบบ เกิดอะไรขึ้นเราก็โดดปึ้งขึ้นมาเนี่ยขนลุกขนลุก เกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยแล้วลูกสาวแฟนแกก็โทรเข้ามาว่า สิรินันท์อยู่รู้ไหมว่าเมื่อกี้เกิดแล้วมันแป๊บเดียวเนาะมันไม่นานแต่เรารู้สึกว่าเรายืนไม่ได้เราอย่างเงี้ย เวียนหัวแบบเหมือนจะอาเจียนอะ เหมือนบ้านมัน หมุนอะอาการเป็นมันอะ เราก็อุ๊ยเป็นอะไรเนี่ยเราก็หาที่เกาะเนาะเกาะไว้อย่างนี้กันเนาะไอ้เหมียวก็ ตกใจอะไอ้เหมียวก็ตกใจก็สั่นกันไปหมดเลยนั่นแหละประมาณสัก มันไหวแค่ประมาณสัก แวบหนึ่งเลยสัก1-2-3 นาทีประมาณเนี้ยเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บพอมาหยุดเขาก็โทรมาถามซิรินันอยู่รู้ไหมเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นบอกไม่รู้เรื่องเลยเขาก็บอกแผ่นดินไหวบอกโห ในบ้านมันจะมีส่วนประกอบของกระจกนะคะมันก็มีรอยแตก รอยแตกรอยแยกหมดเลยอ่ะโหเรานี่ขนหัวโลกเลยนั่นอ่ะปีแรกที่มาอยู่เนี่ยโดนพายุหิมะ พายุหิมะก็หนาหนาถึงขนาดเข่าขึ้นสูงกว่าเข่าอะค่ะสูงมากสูงขึ้นมากว่าเข่าอีกแล้วก็ครั้งที่สองก็ทอร์เนโดที่ไปติดอยู่ในงวงเลยอะ แบบออกก็ไม่ได้ แบบคือต้องขับไปอย่างเดียวอะต้องขับอะถ้าโดนหอบก็คือตายตายกับรอดมีอยู่สองอย่างถ้าโดนหอบนะแต่วันนั้น10 นาทีวันนั้นน่ะนั่งอยู่ข้างใน10 นาทีมันชีวิตเหมือน10 ปีอ่ะเหมือนมานั่งติดอยู่นั้นน่ะ10 ปี ครั้งแรกอ่ะไม่รู้จักทอร์เนโดเนาะครั้งแรกเลยนะก็คือนั่นแล้วก็มาเจอแผ่นดินไหวอ่ะปีเดียวกันอ่ะ โอ้ประสบการณ์กับอเมริกาเนี่ย ครั้งแรกนี่น่ากลัวสุดๆเลย พายุหิมะแล้วก็แผ่นดินไหวแล้วก็ทอร์เนโดนี่น่ากลัวบอกเลยว่า น่ากลัวสุดๆเฮอริเคนไม่เท่าไหร่นะสำหรับเต๋านะแต่ยังไม่เคยเจอเฮอริเคนหนักๆนะ เฮอริเคนก็คือเขาจะไปหอบน้ำอ่ะจากข้างล่างในน้ำทะเลอะมันจะหนุนขึ้นมาข้างบนค่ะมันจะหนุนตีเหมือนกับสึนามิอะค่ะมันจะหนุนตีขึ้นมาข้างบนแล้วก็ ประมาณนั้นล่ะพอหนุนตีขึ้นมาข้างบนมันก็จะท่วมท่วมไปทั่วเลยค่ะแล้วก็จะจับขังเป็นเวลานานๆแล้วก็จะมีฝนตกตลอดเวลาให้เรารำคาญอะไปไหนก็ไม่ได้อะนั่นคือเฮอริเคนเฮอริเคนจะมาจากน้ำหอบน้ำมาข้างล่างแต่ทอร์นาโดอะจะหอบจากข้างบนอะลง หมดเลยอะจริงๆมาอยู่อเมริกาเจอหลายอย่างเลยเจอแต่ละอย่างแต่ที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตเต่านะที่อเมริกานะ เรื่องทอร์เนโดพายุหิมะ อันเนี้ยไม่กลัวเลยกลัวลูกเลี้ยงกลัวเรื่องลูกเลี้ยง ปวดหัวมากๆเรื่องลูกเลี้ยงเนี่ยปวดหัวกว่าจะผ่านมาได้ต้อง5-6 ปีอะกว่าจะแบบ คุยกันรู้เรื่องอะกว่าจะลงตัวกันอะกว่าจะชีวิต จะรอดมาเป็นเต๋าวันเนี้ยเรื่องลูกเลี้ยงเนี่ยเบื่อที่สุดมันเบื่อที่สุดเรื่องลูกเลี้ยงเรื่องพายุเรื่องร้ายๆแรงๆก็ไม่ เคยจะต้องมาลำบากใจเท่ากับเรื่องลูกเลี้ยงเลยแต่มาอยู่ที่เนี่ยนะมีเรื่องลูกเลี้ยงเรื่องเดียวแหละ ที่ปวดหัว จริงๆที่สุดของที่สุดก็คือเรื่องลูกเลี้ยงชีวิตนี้ตั้งแต่เจอมานะไม่มีเรื่องอะไรที่น่ากลัวและไม่มีเรื่องอะไรที่ทำร้ายเราจิตใจให้เรารู้สึกแย่ได้เท่ากับเรื่องลูกเลี้ยงเลยบั่นทอนมากเลย แล้วก็ผ่านมาได้แล้วก็ ตอนนี้ก็ เขาเจอของเขาแล้วไงเขาลูกเลี้ยงเขาก็ไปเจอลูกเลี้ยงอีกทีไง ลูกเลี้ยงเขามีแฟนแล้วเขาก็เจอลูกเลี้ยงตอนนี้เขาเข้าใจปัญหาของเขาแล้วเขาเลยมาคุยดีกับเรา